วัสดีครับ ยังไม่ทันตั้งตัวเลยครับ ไปคุยกับแม่ครัวอยู่ เอา แม่สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ ฝนตกอีกนิดเล็กน้อยครับ แต่ไม่ตกหรอกฮะนะฮะไม่ตกหรอก วันนี้แหมติดตามข่าวครับ สงสัยว่ากปจะมาถูกทางนะฮะ ก็คือยกเลิกมาตราสามศูนย์เก้าครับ วันนี้จุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ออกมาสำทับอีกทีหนึ่งว่าเราจะแก้สามศูนย์เก้า จริงฮะ ก็ต้องบอกว่าจริงๆก็กูตั้งใจจะแก้ตั้งนานแล้วฮะมึงไม่ได้ดูข่าวเลยว่ากปเคลื่อนไหวเพื่ออะไรฮะยกเลิกมาตราสามศูนย์เก้า ทำไมจะต้องไปกลัวเกรงนะครับในเมื่อมาตราสามศูนย์เก้าอภิสิทธิ์เวชชาชีวะมันไม่ได้อธิบายความให้ประชาชนเข้าใจ มันก็ให้ข่าวแค่เพียงว่า สามศูนย์เก้าเนี่ยจะนิรโทษกรรมให้พันตำรวจโทดรทักษิณ ผมไปนั่งตีลากาอ่านไปทุกคำพูดทุกประโยคในข้อกฎหมายมาตราสามศูนย์เก้าผมยังไม่เห็นข้อไหนที่ระบุไว้ว่านิรโทษกรรมให้พันตำรวจโทดรทักษิณแม้แต่นิดเดียว นั่นหมายความว่าอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ กำลังนะครับ จะสร้างประเด็นเรื่องของนะครับมาตราสามศูนย์เก้า หวังจะปลุกกระแสทหารให้ออกมาคัดค้านจุดประสงค์เดียวครับของอภิสิทธิ์เวชชาชีวะไอ้เจ้าไอ้หมาจิ้งจอกตัวนี้อย่างเดียวคือต้องการไปกระตุ้นทหารให้รู้สึกว่ารัฐบาลกำลังจะแตะมาตราสามศูนย์เก้าแล้วจะปลุกทหารให้ขึ้นมา แต่วันนี้นะครับนายกรัฐมนตรี นะครับไปที่กองทัพไทยนะครับใส่ชุดสีเขียวเต็มยศเลยครับไป ผมก็เห็นนะครับผมก็เห็นว่า ทั้งบรรดาสามเหล่าทัพนะครับเขาก็ต้อนรับนายกรัฐมนตรีอย่างอบอุ่นอย่างแข็งขันอย่างดีเลยครับ ประเภทที่ว่าไอ้ปูเข็มไปนะครับไปล้อมจะไปล้อมด้านหน้าเอาไว้ก็หมาครับไม่มีผลใดๆทั้งสิ้น เขาบอกมวลชนมึงแค่นี้มึงจะไปทำอะไรได้ มันทำอะไรไม่ได้หรอกครับ ไอ้ปูเข็มมันก็แค่ไอ้ทหารบ้าคนหนึ่งเท่านั้นแหละฮะที่แม่งสติเสียวันนี้กองทัพเขารู้แล้วว่าถ้ายืนอยู่กับประชาชนเขารอดแต่หากเขายืนอยู่กับอามาตย์เขาอยู่ไม่ได้แน่นอนฮะ นี่เอาใจนายกถึงขนาดร้องเพลงสาวเชียงใหม่เชียวนะครับกองทัพอะฮะ แม่ ไอ้ปูเข็มข้างตายอยู่ข้างหน้านั่นแหละฮะ เพราะฉะนั้นในวันนี้นะครับกองทัพก็ปรับตัวเข้ากับประชาชนเริ่มมองเห็นทิศทางครับทีนี้ไอ้ฝ่ายพันไอ้ฝ่ายองค์กรพิทักษ์สยามเนี่ยด้วยความโง่เขลาเบาปัญญาของมันมันกะไปเจรจากับนายทุนกะว่าจะให้นายทุนเนี่ยนะครับขนคนมาให้จะเอาเงินมาเติมฮะสุดท้ายนายทุนไม่เอาด้วยฮะ มาม่านี่เจอไปแล้วนะครับ หงายหลังไปแล้วนะ ยอดขายจากนะครับยอดขายได้กำไรสูงสุดหายไปครับเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับสะดุ้งทันทีฮะ ฝีมือคนเสื้อแดงนี่นะฮะ มาม่าก็ไม่กล้าครับสหพัฒน์จะมาหือมาหาก็ไม่กล้าแล้วครับชั่วโมงนี้ ถ้ายุ่งกับคนลากหญ้านี่มึงขาดทุนนะครับเจ้าใหม่ขึ้นมาได้ทันที นั่นหมายความว่าพวกเราณขณะนี้เนี่ยเป็นต่ออยู่หลายขุมครับพ่อแม่พี่น้อง กองทัพเรากองทัพเราควบคุมได้ กองทัพก็ใจดีเอาว่าอันไหนที่ผ่านมาก็ผ่านกันไปแล้วเรามาเริ่มต้นกันใหม่แต่ไอคนที่ยิงหัวประชาชนมึงนิรโทษกรรมไม่ได้นะกูไม่ยอม โดยเฉพาะไออภิสิทธิ์เวชชาชีวะที่หวงนักหวงหนานะครับจะเป็นจะตายให้ได้ว่ากลัวว่าเราจะไปแก้สามศูนย์เก้าครับสาเหตุที่ว่าหากแก้แล้วไอ้มาร์คซวยครับ ไหนจะหนีทหารไหนจะฆ่าประชาชนมึงซวยหมดเลยครับติดคุกไม่รู้กี่ปีเพราะฉะนั้นต้องดิ้นรนก่อน อย่าแก้สามศูนย์เก้าอย่ายกเลิกสามศูนย์เก้าเพราะถ้าแก้สามศูนย์เก้าแล้วไอ้มาร์คตายคนแรกเลยครับไม่มีใครคุ้มครอง เอาเป็นว่าณขณะนี้ พวกเราถือว่าเป็นต่อ แต่หลายคนถามว่าเอาแล้วมึงมาสภาทำไมมาด่าพรรคประชาธิปัตย์ มาประณามสิ่งที่มันกระทำในสภาครับ แล้วก็มาบอกว่าสภาช่วยท้าทายมันทีแก้ไขสามศูนย์เก้าไปเลยครับไม่ต้องเห็นหัวใครทั้งสิ้น ลุยเต็มๆ ก็เอาอย่างหลายคนอาจจะงงว่าสามศูนย์เก้ามันคืออะไร สามศูนย์เก้ามันเกิดขึ้นได้ยังไงสามศูนย์เก้าเกิดจากคณะรัฐประหารนะครับสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่ฟังอยู่ขณะนี้ ต้องบอกว่ามันเกิดจากคณะรัฐประหารเนี่ยเกิดความขี้ขลาดตาขาวกลัวความผิดที่ตัวเองปล้นประเทศ จึงร่างมาตราสามศูนย์เก้าไว้ขึ้นมาก่อนในรัฐธรรมนูญชั่วคราวที่ประกาศ เมื่อประกาศคณะรัฐประหารก็เอารัฐธรรมนูญชั่วคราวขึ้นมาแล้วเอามาตราสามศูนย์เก้าบรรจุเอาไว้ ซึ่งบรรจุเอาไว้เมื่อบรรจุเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับก็เอามายัดในรัฐธรรมนูญปีห้าสิบด้วย ให้บังคับใช้ทั้งอดีตปัจจุบันและอนาคตนั่นคือความขี้ขลาดตาขาวของคณะรัฐประหารที่ปล้นชาติบ้านเมืองของเรา สภาฟังอยู่ก็คงรู้ ว่าสิ่งอัปยศอดสูที่เกิดขึ้นมันเกิดขึ้นจากคณะรัฐประหารณขณะนั้นสนธิบุญยรักกลินจะจะเป็นหุ่นเชิดหรือจะเป็นอะไรเราไม่รู้แต่พฤติกรรมพฤติการเนี่ยมันชั่วเพราะมาตรานี้มันละเมิดสิทธิมนุษยชน แต่ต้องบอกตรงๆครับว่าอีดอกทองอำมาลาก็ไม่ได้อันอีนางขังขอบใดๆทั้งสิ้น ต้องพูดกันตรงไปตรงมาอย่างนี้เพราะพฤติกรรมพฤติการนี่โอ้โหล่านเหลือเกิน ต้องบอกตรงๆว่า ไม่สนอะไรครับบอกว่าคนเสื้อแดงเนี่ยเป็นผู้ก่อการร้ายเป็นผู้ที่ทำร้ายนะครับเจ้าหน้าที่ พูดง่ายๆว่าเขียนรายงานออกมาใส่ร้ายป้ายสีคนเสื้อแดงเต็มๆแล้วก็แน่ชัดแล้วครับวันนี้ก็มีกลุ่มกลุ่มหนึ่งนะครับซึ่งเป็นพี่น้องคนเสื้อแดงของเราเหมือนกันก็ไปยื่นหนังสือที่นั่นเหมือนกันครับประท้วงครับการตัดสินของกรรมการสิทธิมนุษยชน ที่ให้ข้อเสนอแนะบอกว่า ประชาชนผิดครับในเดือนเมษาพฤษภา การที่ทำอย่างนี้ การที่นางอมาลาทำแบบนี้นั่นหมายความว่าประกาศเจตนารมณ์ชัดเจนว่ามึงจะเป็นศัตรูกับคนเสื้อแดงใช่ไหม มึงจะเป็นศัตรูกับกูใช่ไหม ก็ได้ในเมื่อเป็นศัตรูกับประชาชนกูก็จะล้างผลาญมึงไม่รู้จักจบจากสิ้นเหมือนกันดูซิว่ามึงกับกูใครจะอยู่ได้ ผมประกาศนะครับผมจะจองล้างจองผลาญอีสัตว์เดรัจฉานนี้ให้ถึงที่สุดครับ เพราะไม่จำเป็นที่จะต้องพูดดีกับมัน ไม่จำเป็นที่จะต้องล้อมชอมกับมันเพราะถามว่าอำมาลามาจากใครก็มาจากไอ้คณะรัฐประหารชั่วๆที่มันทำลายประเทศไง ศักดิ์ศรีมึงอยู่ตรงไหน มึงมีความดีความชอบตรงไหน ที่แท้ก็เป็นพวกที่ชอบแอบ ชอบขโมยเหมือนสันดานเดียวกันกับคณะรัฐประหารที่ทำลายความเจริญของประเทศนั่นแหละครับพ่อแม่พี่น้อง ออกมาปฏิเสธสิครับว่าสิ่งที่ผมพูดไม่จริง สิ่งที่พวกคุณร่วมกันกระทำแผ่นดินนี้เนี่ยครับจนยับเยินขนาดนี้จนเป็นหนี้เป็นสินอยู่ล้นพ้นขนาดนี้เนี่ย ประชาชนทุกคนเป็นคนรองรับประชาชนทุกคนจะต้องเสียภาษี แล้วเราจะต้องยอมเหรอครับ ผมก็เชื่อมั่นว่าพ่อแม่พี่น้องประชาชนก็ไม่อยากจะยอม ถ้าไม่อยากจะยอมก็ลุยด้วยกันครับ เอาละใครที่เกลียดนางอำมาลาครับเดี๋ยวสองสามวันนี้ผมประชุมกับคณะกวปเรียบร้อยเดี๋ยวจะไปจัดหนักให้มันอีกรอบหนึ่งฮะ คราวนี้ไม่ใช่แค่แค่ยื่นหนังสือครับจะเอาไปเป็นหมื่นครับไปล้อมแม่งไว้เลยครับศูนย์ราชการ ดูซิมึงจะเข้ารูไหน เราทำหน้าที่ในฐานะที่เราเป็นประชาชน อำมาลามาอย่างไม่ถูกต้องแล้วเอียงข้างอย่างชัดเจน แม่งดัดจริตใส่หน้ากากขาวเข้าไปต่อต้านระบอบทักษิณ อำมาลา ระบอบทักษิณไปทำอะไรหนักหัวพ่อมึงเหรอมึงถึงทำแบบนี้ มันให้เข้าใจว่าอย่างนั้นจริงๆครับมันเหมือนกับสาเหตุไม่มีอะไรไม่มีนอกจากว่า พันตำรวจโทด็อกเตอร์ทักษิณไปทำอะไรให้บิดอนมันสักอย่างหนึ่งแล้วครับมันถึงเป็นแบบนี้มันถึงพิ้นพ่านพ่านแบบนี้ แต่ว่าเราก็จะไม่นะครับไม่อยู่เฉยเกี่ยวกับกรณีนี้นะครับใครที่ไปขับไล่นางอมราก็เหมาะสมที่จะไปแล้วครับและก็สมควรจะไปอย่างยิ่งคนอย่างนี้ไม่สมควรที่จะอยู่ในองค์กรอิสระครับ ไม่อายว่าสันซอยพิสุทธิ์เหรอนั่นลาออกไปแล้วเพราะสำนึกว่าเออกูทำผิด อำมาลาแม่งก็ยังไม่สำนึกเดี๋ยวกูไปขับไล่มึงไปประจันหน้ากันตรงนั้นเลยครับ ไอ้ปูเข็มมันบอกว่ามันเอากองตอนนี้มันเอากองทัพประชาชนเนี่ยไปล้อมไว้หมดแล้วเมื่อวานนี้ผมผ่านไปนะครับไปยื่นหนังสือกระสอนลักษณ์ผมเห็นอยู่ประมาณ สามสี่ คนนะ ไม่พอขี้ตีนหรอกครับอย่างนี้ ใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างไอ้ปูเข็มอย่างไอ้ปัญญาอ่อนนี้นะครับที่พยายามจะสร้างสถานการณ์ทุกอย่างก็เพราะมันมีทหารที่เหี้ยควายๆแบบมึงไงประเทศถึงไม่เจริญไอ้ปูเข็ม ดัดจริตไม่เอาระบอบทักษิณแล้วระบอบของมึงเนี่ยมันเจริญก้าวหน้าตรงไหนสับสนวุ่นวายไปหมดมึงต้องการอะไรมึงยังไม่รู้เลยขณะนี้ไม่เอาการเมืองแบบนี้แล้วมึงจะเอาการเมืองแบบไหน มึงจะเอาการเมืองแบบเผด็จการหรือยังไง ปัญญาโง่โง่ควายควายเหี้ยคิดได้แค่นี้จริงๆครับพ่อแม่พี่น้อง คิดได้แค่ว่าตัวเองคิดยังไงก็เอาจะเอาตามนั้นแต่ไม่ได้มองสังคมโลกว่าตอนนี้เข้าไปถึงไหนแล้ว ไอ้พวกสมองปัญญาอ่อนไอ้พวกสมองไดโนเสาร์เต่าล้านปีเนี่ยอย่างไอ้พวกไอ้ปูเข็มไอ้พวกพันธมิตรทั้งหลายเนี่ยแม่งเหี้ยสุดๆแล้วครับไม่สมควรจะอยู่ในประเทศนี้ ผมพูดนี่ผมปลุกระดมทุกท่านนะครับ ปลุกระดมพวกท่านให้เกียรตินะครับไม่ใช่ปลุกระดมพวกท่านให้รู้สึกดีต่อมันนะครับเพราะนั่นเป็นสิ่งเลวร้าย แนวทางของอามาตย์และกลุ่มพันธมิตรจริงๆพันธมิตรก็คือสมุนของอามาตย์นั่นเองแหละครับ สิ่งสำคัญที่พันธมิตรต้องการมากที่สุดก็คือเชิญพลเอกเปรมติลสุรานนท์เป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์กระมังแล้วครับ ในมาตรา ยี่สิบ ก็ระบุเอาไว้อย่างชัดเจนผมไม่เคยเห็นพันธมิตรคนไหนออกมาต่อต้านพลเอกเปรมเลยครับ ไอ้นี่แหละครับล้มของจริง บิวของจริงเพื่อที่จะล้มล้างสถาบันทำทุกอย่างตัดทอนความน่าเชื่อถือของสถาบันก็พลเอกเปรมติณสูลานนท์ให้พันธมิตรทำนี่ไงครับ วันนี้บ้านเมืองเกิดความวุ่นวาย เกิดความวุ่นวายไปทุกหย่อมย่าถามหน่อยสิครับว่าใครรับผิดชอบก็คนไทยทุกคนก็ต้องรับผิดชอบอยู่ดี ผมถึงบอกว่าวันนี้เนี่ยประชาชนสมควรที่จะลุกขึ้นมาแล้วก็ประณามการกระทำของพลเอกเปรมติณสูลานนท์สักทีว่าไอ้แก่มึงช่วยอยู่เฉยๆได้ไหม มึงจะมาเสือกอะไรกับประเทศนักหนาบ้านนี้เมืองนี้จะพัฒนามีมึงขวางอยู่คนเดียวมึงรู้ไหม ตอนนี้พยายามจะต่อสาย พยายามจะติดต่อกับนายทุน นายทุนก็บอกว่าไม่รับสายแล้วครับชั่วโมงนี้โทรไปหาใครใครก็ไม่เอา หมาไหมไอ้เปรม หมาไหม นั่นหมายความว่าตอนนี้ก็ไปซบอกอยู่ที่โคราชนะครับบ้านไร้กังวลของเขานั่นแหละครับเขาก็ไปอยู่นั้นแล้วก็ให้น้องชายเขาดูแลอยู่ เพราะฉะนั้นมึงขยับออกมามึงเสร็จไอ้เปรม มึงเหยียบกรุงเทพไม่ได้อีกต่อไปฮะ แต่อยู่โคราชก็อาจจะอยู่ไม่ได้ครับ นะครับระวังไว้ครับเพราะคนโคราชนี่ก็เสื้อแดงเยอะนะครับ วันนี้นะครับ สิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยเราได้ชัยชนะหรือยังได้ชัยชนะแล้ว ชัยชนะในระดับภาคของสภาครับเราได้แล้วจะสังเกตว่าไอ้ปูเข็มพยายามองค์กรพิทักษ์สยามพยายามไอ้คณะเสนาธิการร่วมพยายามเหลือเกินครับ ถ้าหากเราไม่เจ๋งจริงเนี่ยนะครับเราไม่สามารถระงับยับยั้งพวกมันได้หรอกครับ ถามว่าทำไมครับเพราะโชคช่วย เพราะกูก็มีมือที่มองไม่เห็นเหมือนกันนะเว้ยอย่ามีแต่พวกมึง ชัดเจนด้วยนะครับ มึงเข้าได้ไหมล่ะสภา กล้าเสนอหน้าเข้ามาไหม ขนาดพรรคประชาธิปัตย์แม่งว่าเก่งๆจะพาประชาชนเดินเข้ามาเป็นไงครับถูกถีบหน้าหงายกลับไปเลยฮะ ให้มันรู้จักซะบ้างว่าใครเป็นไผนะ ความรู้สึกณขณะนี้นะครับในภาคประชาชนก็มีเสียงตอบรับเยอะแยะมากมายว่าเฮ้ยเอารัฐบาลเดินต่อ ทีนี้พรรคประชาธิปัตย์ก็เฮือกสุดท้ายเหมือนกันถ้าคราวนี้ทำการไม่สำเร็จ มันเท่ากับจบชีวิตทั้งหมดเลยนะครับของพรรคประชาธิปัตย์ถึงต้องดิ้นกันพลั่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 นอยู่เนี่ยฮะ มีข่าววงในว่าพยายามที่จะล็อบบี้นะครับบรรดานายทัพนายกอง นายทัพนายกองเขาก็บอกว่าทำไมกูต้องมาเสี่ยงกับพรรคประชาธิปัตย์ขนาดพันธมิตรเคยอยู่กับมึงมึงยังหักหลังแล้วกูมึงจะไม่หักหลังเหรอฮะ เขาก็ไม่เอา ไอ้สนธิลิ้มทองกุลมันกระด่าพรรคประชาธิปัตย์อยู่ว่าโคตรชั่วมากกว่าใครใดๆทั้งสิ้นก็คือพรรคประชาธิปัตย์นี่แหละฮะ แม่คลิปเสียงอยู่หรือเปล่าครับอยากจะเปิดให้ฟังครับอยากจะเปิดให้ลั่นสภาเลยครับว่าไอ้สนธิลิ้มทองกุลมันด่ายังไง แม่ เดี๋ยวดูนะครับเอากระเป๋ามาให้หน่อยครับเอากระเป๋ามาหน่อย ให้มันเปิด ให้ ให้ เอาเดี๋ยวค่อยฟังแล้วกันครับ อันนี้ของแท้นะครับไม่ได้มีการตัดต่อใดๆทั้งสิ้นคือเสียงไอ้สนธิลิ้มทองกุลเนี่ย มันด่าพรรคประชาธิปัตย์วันนี้ไอ้สนธิลิ้มทองกุลมันก็ท้าทายพรรคประชาธิปัตย์ว่าถ้าอยากต่อสู้การเมืองข้างถนน ก็ลาออกจากความเป็นสสมาต่อสู้กับมัน ถามว่าไอ้อภิสิทธิ์กล้าไหมหน้าตัวเมียอย่างอภิสิทธิ์เวชชาชีวะไม่มีทางกล้าครับณวันนี้เนี่ยพันธมิตรก็ไม่เอาด้วยองค์กรพิทักษ์สยามที่ตัวเองพยายามจะ set up มาเป็นคนของอำมาตย์ก็ปลุกไม่ขึ้น นายทุนก็ไม่เอามีแต่แพ้กับแพ้ครับชั่วโมงนี้เพราะทุกคนเนี่ยอยากให้ประเทศชาติเจริญรุ่งเรืองกันทั้งหมดแล้วฮะ วันนี้พ่อแม่พี่น้องประชาชนจะต้องมาร่วมกันกดดันว่าให้สภาผ่านไปเลยลุยไปเลยรัฐบาลบริหารประเทศชาติไป ให้สุดๆไปเลยครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้เราไม่มีเวลามา ท้อถอยเราไม่มีเวลามาหมดกำลังใจเรามีแต่เวลาที่จะสู้ประชาชนต้องยิ่งฮึกเหิมขึ้นทุกวันนี้เพราะว่าเรากำลังจะก้าวสู่ประชาคมอาเซียนนั่นคือสุดยอดของประเทศไทย ต้องช่วยกันคนละไม้คนละมือครับพ่อแม่พี่น้อง บางคนบอกว่าฝนตกกูก็ไม่กลัว จะยังไงก็แล้วแต่กูจะต้องสู้ อย่างน้อยที่สุดเนี่ยนะครับณวันนี้เนี่ยมันเป็นเวทีวิพากษ์วิจารณ์ แล้วก็นะครับเปิดเผยความจริงสิ่งที่เกิดขึ้น วันนี้ที่ชัดเจนมากที่สุดครับพ่อแม่พี่น้องที่มันระบุเอาไว้เงื่อนปมเงื่อนงำต่างๆเนี่ยเกิดขึ้น หลังจากที่ทุกคนฟังคลิปไม่ว่าจะเป็นคลิปพลเอกเปรมติณสูลานนท์หรือคลิปของพันธมิตรทั้งหลาย มวลชนคนเสื้อเหลืองเขาบอกเฮ้ยถ้าอย่างนี้กูไม่ร่วมกับพันธมิตรกูไม่เป็นพันธมิตรตกลงแล้วกูถูกหลอกใช้นี่หว่าถูกอีเปรมถูกหลอกใช้นี่หว่า วันนี้พลเอกเปรมติณสูลานนท์ หลอกใช้คนเสื้อเหลืองเรียบร้อยครับ แล้วเขาก็สำนึกนะครับไม่สำนึก ถ้าหากนะครับเขายังมีกำลังอยู่และเขาไม่ทดถอยนะครับป่านนี้มันมาเยอะแล้วครับ นั่นแสดงว่าปริมาณของกลุ่มพันธมิตรลดน้อยถอยลงอย่างเห็นได้ชัดนะครับเกินกว่าครึ่งแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง เอาคลิปได้ยังครับเอาเปิดเลยฮะ เป็นเสียงของ สนธิลิ้มทองกุลด่าพรรคประชาธิปัตย์ครับ
พี่น้อง เราเคยมีคนโกงชาติ วันนี้เรามีทั้งขายชาติและโกงชาติพี่น้อง เมื่อวันที่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง พรรคประชาธิปัตย์ออกกฎหมาย สิบเอ็ด ฉบับยกประเทศไทยให้ต่างชาติเราเรียกกฎหมายนั้นว่ากฎหมายขายชาติ พรรคประชาธิปัตย์ผมเล่าให้พี่น้องฟังมาตั้ง
นะฮะ
สองสาม ครั้งแล้วเมื่อก่อนที่ผมจะรักษาตัวเมื่อสองสามวันที่แล้วผมบอกแล้วไอ้พรรคนี่มันเป็นอะไรก็ไม่รู้ เรื่องเล็กๆเรื่องเร็วๆเล็กๆมันไม่ทำ
อ่า
มันชอบทำเรื่องเร็วๆที่ยิ่งใหญ่ที่สุด
อืม
มันทำตั้งแต่เสียปราสาทเขาพระวิหารในยุคหม่อมราชวงศ์เสรีปราโมช
พวกมันเองนะเนี่ย ครับ อ่าฮะนนย้อนไปขนาดนั้นเลย
มันขโมยแผ่นดินของคนไทยสปก
ครับ
สี่ศูนย์หนึ่ง เอาไปให้เศรษฐีบางคนที่ภูเก็ตยกให้เขา มันร่างกฎหมายขายชาติเพื่อยกประเทศไทยให้กับฝรั่ง มันยกทรัพย์สินสมบัติของคนไทยที่มันยึดมาเลหลังให้ฝรั่งในราคาถูกแล้วให้กลับมาขายคนไทยในราคา ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วงวดนี้
อันนี้คดีปลสครับ
มันมายกดินแดนให้เขมรต่อ
อืม
และ ถัดมามันโกงภาษีช่วยฝรั่งโกงภาษีอีก หกหมื่นแปดพัน ล้าน
โอ้โห
แล้วมันให้พวกมันโกงเรื่องราคาน้ำมันปาล์มให้ประชาชนคนไทยทั่วประเทศไทยต้องเดือดร้อนซื้อน้ำมันปาล์มแพง เจ็ดข้อนี่มันเป็นเรื่องร้ายกาจถ้าเป็นสมัยโบราณอย่าว่าแต่ตัดหัวเจ็ดชั่วโคตรเลยเขาตัดหัวกุดหัวกันทั้งตระกูลตลอดไปชั่วนิรันดร
เอาละฮะขอบคุณมากครับ นี่เป็นคำยืนยันจากนายสนธิลิ้มทองกุล นะครับอย่างชัดเจนในการปราศัยนั่นหมายความว่าพรรคประชาธิปัตย์ขนาดพวกเดียวกับมึงยังรับไม่ได้ คนไทยจะยอมรับมันอีกเหรอครับ คนไทยต้องออกมาขับไล่พรรคประชาธิปัตย์ฝ่ายค้านมึงก็เป็นไม่ได้มึงต้องออกไปจากประเทศนี้เท่านั้น ไอ้ความคิดชั่วๆเหี้ยๆของพรรคประชาธิปัตย์เนี่ย สมควรที่จะได้รับการลงโทษจากประชาชนทุกคน เพราะความเสียหายของภาคประชาชนที่ได้รับขนาดนั้นจากพรรคประชาธิปัตย์มันหนักหนาสาหัสเหลือเกินครับพ่อแม่พี่น้อง ก่อการรัฐประหารสร้างบรรยากาศสนับสนุนกลุ่มพันธมิตรให้นะครับก่อวอร์ดเพื่อให้เกิดการรัฐประหารเสียหายแปดแสนล้านนี่ฝีมือพรรคประชาธิปัตย์นะครับ ปิดสนามบินสุวรรณภูมิพรรคประชาธิปัตย์ขนคนเข้าไปร่วมปิดสนามบินสุวรรณภูมินั่นก็ฝีมือเร็วๆของพรรคประชาธิปัตย์เช่นเดียวกันครับเข็นฆ่าพี่น้องประชาชนก็มันอีกนั่นแหละ ยืนอยู่ในสภามันยังไม่สมควรยืนอยู่เลยครับเพราะสภาทรงเกียรติแต่ไอ้พวกเหี้ยนี้มันน่ารังเกียจ ผมถึงบอกว่า หลักการโดยทั่วไปแล้วการต่อสู้ภาคประชาชนถามว่าแข็งแกร่งขึ้นไหม ก็ไม่ใช่ว่าจะแข็งแกร่งร้อยเปอร์เซ็นต์แต่วันนี้เนี่ยครับรัฐบาลสามารถกุมทุกสิ่งทุกอย่างไว้ได้หมดแล้วครับเจรจาพูดคุยกันได้หมดแล้ว ประเทศพร้อมสู่ความเจริญรุ่งเรืองครับแต่ว่ามันมีปัญหาอยู่ที่ไอสัตว์เดรัจฉานพรรคประชาธิปัตย์เท่านั้นนะขณะนี้ประชาชนต้องช่วยกันขับไล่มันเพราะมันเป็นปัญหาของประเทศนี้ประเทศนี้มีพรรคประชาธิปัตย์ไม่มีทางเจริญ ต้องช่วยกันขับไล่มันพ่อแม่พี่น้องประชาชน เรามาดูกันครับ อย่างกรณีของพลเอกเปรมติณสูลานนท์ตั้งแต่คณะรัฐประหาร มีการวางหมากวางเกมกันเอาไว้ ให้พลเอกเปรมติณสูลานนท์ขึ้นมาเป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์เพราะอะไรถึงทำอย่างนี้ ทำไมพรรคประชาธิปัตย์ถึงไม่ขัดขวาง ทำไมกลุ่มพันธมิตรถึงไม่ขัดขวางทั้งทั้งที่ในรัฐธรรมนูญปีห้าสิบเนี่ยมันระบุเอาไว้อย่างชัดเจนว่าหากไม่มีผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ให้ประธานองคมนตรีขึ้นเป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์เป็นการชั่วคราวไปพลางก่อนนี่คืออะไร ประธานองคมนตรีคนปัจจุบันคือใครครับพลเอกเปรมติณสูลานนท์หรืออีเปรมนี่แหละฮะ ผมถามว่ากลุ่มพันธมิตรคุณจะยอมให้พลเอกเปรมติณสูลานนท์เป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์หรือเปล่า ผมถามพวกคุณหน่อยฮะ วันนี้บ้านเมืองมีองค์รัชทายาทนะครับไม่ใช่ไม่มีมีผู้สืบสันติวงศ์อย่างพร้อมพรั่งอยู่แล้วครับ ถามว่าพลเอกเปรมติณสูลานนท์มึงมาเสือกอะไรด้วยครับ นั่นหมายความว่าคณะร่าง รัฐธรรมนูญปีห้าสิบขึ้นมามีเจตนารมณ์เจตจำนงที่จะให้พลเอกเปรมติณสูลานนท์ขึ้นเป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ใช่หรือไม่ ไอ้ประสงค์สุนสิริ เป็นหัวหน้าคณะสสร เป็นผู้ที่เขียนกฎหมายและดูกฎหมายทุกอย่างในรัฐธรรมนูญปีห้าสิบรวมทั้งเป็นคนคิดเรื่องมาตราสามศูนย์เก้าด้วย นั่นหมายความว่ามันกำลังจะทำอะไรหากคณะ รัฐประหารชุดนี้กลุ่มอำนาจนี้ทำการรัฐประหารและยึดอำนาจขึ้นมาแล้วหากมันโค่นล้มราชบัลลังก์ขึ้นมาใครจะการันตีใครจะรับผิดชอบพรรคประชาธิปัตย์รับผิดชอบไหวไหม วันนี้มันจึงต้องยกเลิกมาตราสาม นย์เก้า ซึ่งเป็นเหตุนะครับ เป็นเหตุในการคุ้มครองคณะรัฐประหารและพรรคประชาธิปัตย์ไปในตัวด้วย สามศูนย์เก้า นี่ใครก็แล้วแต่ที่สนับสนุน คณะรัฐประหารไม่ว่าจะถูกใช้ให้ทำหรือกระทำหรือสนับสนุนการกระทำล้วนไม่มีความผิดทั้งอดีตปัจจุบันและอนาคตไอ้มาร์คไอ้สัตว์เดรัจฉานมึงทำไมไม่อธิบายให้ประชาชนฟังแบบนี้ จุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ทำไมไม่อธิบายความทั้งหมดให้ประชาชนฟัง ในเนื้อหาใจความมันก็มีอยู่แล้ว มีหนำซ้ำยังหลอกลวงประชาชนไม่กำหนดเอาไว้ในรัฐธรรมนูญฉบับสีเหลืองที่แจกประชาชนด้วย นั่นหมายความว่ามีการโกงกันเกิดขึ้นมีการหลบในกันเอาไว้เพื่อไม่ให้ประชาชนรับรู้พรรคประชาธิปัตย์เรื่องนี้รู้ดีทำไมมึงไม่ออกมาพูดทำไมมึงไม่ทำเพื่อประชาชน แต่วันนี้ภาคประชาชนอย่างเราต้องพูดครับไม่มีใครกล้าพูดแต่ผมต้องพูด ประเทศนี้มันอีหลักอีเหลือมากพอแล้ว มันถูกเตะถ่วงมามากพอแล้วถึงเวลาที่ประชาชนทุกคนจะต้องมาร่วมไม้ร่วมมือกันขับไล่คนพวกนี้และยกเลิกมาตราสามศูนย์เก้า ต้องไม่มีในประเทศไทย เจตจำนงเพื่อสอดรับกันครับพ่อแม่พี่น้อง มาตราสามศูนย์เก้าเอาไว้คุ้มครองพลเอกเปรมติณสูลานนท์ทำไมถึงต้องคุ้มครอง หากวันหนึ่งวันใดเกิดอุบัติเหตุทางการเมืองขึ้นมา มาตราสามศูนย์เก้าไม่มีใครสามารถเอาผิดพลเอกเปรมติณสูลานนท์ได้เพราะพลเอกเปรมติณสูลานนท์เป็นหัวหน้าคณะปฏิวัติเป็นคนสั่งการ แล้วจะไม่ให้เราคิดได้ยังไงจะไม่ให้เราพูดได้ไงครับว่าพฤติกรรมชั่วชั่วเลวเลวของพลเอกเปรมติณสูลานนท์ที่คิดมิดีมิร้ายต่อสถาบันพระมหากษัตริย์และคิดมิดีมิร้ายต่อประชาชนทุกคนในประเทศนี้มึงเป็นใครอีเปรม พวกเราไม่ยอมฮะผมเองคนหนึ่งแหละครับที่ไม่ยอม ถ้าถามว่าต้องให้กูไปกราบอีเปรมกูไม่เอากูยอมตายดีกว่า ไอ้เปรมหวังว่า จะเอามาตราหนึ่งหนึ่งสองคุ้มครองตัวเองครับพ่อแม่พี่น้อง พอหากขึ้นนะครับเป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์แล้วพลเอกเปรมจะได้รับสิทธิ์ในการคุ้มครองนะครับมาตราหนึ่งหนึ่งสองทันทีพ่อแม่พี่น้องนี่แหละครับคือข้อเสียหายที่เกิดขึ้นหากวันนั้นไอ้เปรมจะทำอะไรก็ทำได้จะใส่ร้ายป้ายสีใครก็ทำได้ ไอ้อภิสิทธิ์เวชชาชีวะไอ้สัตว์เดรัจฉานทำไมมึงไม่อธิบายให้ประชาชนฟังแบบนี้ ผมถึงด่ามันไงครับ วันนี้จริงๆเนี่ยเขาอยากจะถ่ายทอดผมบอกว่าไม่ถ่ายทอดก็ได้ไม่เป็นไรครับแต่วันนี้เนี่ยผมขอพูดเพราะผมสะใจฮะ เพราะผมอยากให้ประชาชนคนไทยได้รู้ว่าความเหี้ยความระยำของพรรคประชาธิปัตย์มันมากขนาดไหนที่ทำกับประชาชนทำกับคนในชาติ ผมถึงบอกว่าวันนี้ทำไมถึงสู้ ทำไมถึงยืนต่อ ทำไมถึงต้องดื้อรั้นที่จะสู้แบบนี้เพราะเราเป็นประชาชนเราได้รับผลกระทบไม่มีใครได้รับผลกระทบนอกจากพวกเราเท่านั้น เพราะฉะนั้นพ่อแม่พี่น้อง สู้ไม่สู้ สู้ไม่สู้ ดังๆสู้ไม่สู้ เราเจอกันอีกรอบหนึ่งครับขอบคุณมากครับ สู้